วิน เมธวิน โพสต์เซตภาพใหม่แต่งานนี้หลุดโฟกัสที่แคปชั่น ล่าสุดหนุ่มวิน เมธวิน โอภาสเอี่ยมขจร ได้มาถ่ายแบบ ซึ่งต้องยอมรับเลยว่าดูหล่อเท่แบบสุดๆ โดยวันนี้ได้มากับกางเกงสีขาว เสื้อสีขาว พร้อมกับแจ็คเก็ตหนัง สีดำ ซึ่งดูเท่อย่างมากเลยทีเดียว ซึ่งงานนี้ทำเอาแฟนคลับต่างตกอกตกใจในแคปชั่นของหนุ่มวิน เมธวินกันเพียบ โดยหนุ่มวินได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า อิโมจิรูปหัวใจสีดำ พร้อมกันนี้ยังได้ใส่สร้อยคอ ซึ่งเป็นจี้รูปหัวใจอีกด้วย ไม่รู้ว่างานนี้ หนุ่มวิน เมธวินกำลังมีความรัก หรือว่ากำลังเจ็บปวดกับความรักกันแน่ ทำเอางานนี้แฟนคลับต่างเข้ามางงและอึ้งให้กับแคปชั่นกันเพียบ และชื่นชมความหล่ออาทิคิดถึงจังครับ หล่อมากๆ อยากเจอแล้ว โอ้โหแกเลิศสุด สะพรึงตรึงตาไม่ไหว หล่อมากๆ คิดถึงนะรู้ไหมหัวใจ โอ้ยโอ้ยที่สุดเลยครับ หล่อสุดๆไปเลยครับ คิดถึงมากๆ น้องวินควรเล่น IG ให้เป็นได้แล้วอ่ะ ไม่ใช่นึกอยากจะลงอะไรก็ลง IG ยังต้องใช้ทำงาน Engage ยังสำคัญมากๆรู้ใช่ไหม ถ้ายังตามใจตัวเองแล้วปิดยอดไลค์ไปเรื่อยๆ แบบนี้ IG จะพังไปตลอด แฟนคลับช่วยแก้ยังไงก็ไม่หายหรอก แล้วก็เลิกปิดยอดไลค์สักที ไว้เถอะ ไลค์น้องไม่ใช่น้อยๆ ไม่ใช่แค่แสนเดียว เปิดให้มันดีต่องานตัวเองด้วย ลูกค้าเขาดูจาก Engage เนี่ยแหละ เรียกได้ว่ามีแต่คนเป็นห่วง หนุ่มวิน เมธวินอย่างมากจริงๆ ก็คนมันรักห้ามไม่ไหวจะเป็นห่วงบ้าง ก็อย่าโกรธแฟนคลับเลยนะคะ แต่ขอให้ทุกคนช่วยเข้าใจด้วยนะคะ เพราะที่แฟนคลับท่านนี้ได้พิมพ์คอมเมนต์ต้องยอมรับเลยว่าถ้าคิดตาม มันก็จริงอย่างที่แฟนคลับท่านนี้ว่านั่นเองค่ะ ยังไงก็ขอให้หนุ่มวินโพสต์บ่อยๆอย่างน้อยก็ทำให้แฟนๆหายคิดถึงนั่นเองค่ะ ขอขอบคุณวิน เมธวิน
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชม หรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ